น้องตะวันปั่นยิ้ม
วันนี้ตะวันจะพามาดูอากางสไลเดอร์
จะหนักกว่าหนู
เริ่มจากการเตรียมแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเครื่องเป่าลมอันใหญ่ๆ
ไอจุกวัด
ว้าว เฮ้ย พองแล้ว พองแล้ว ว้าว ว้าว ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม นะ ไหน ไหนดูไหนดูขึ้นหรือยัง ว้าว ขึ้นแล้ว โอ้โห
ตรงกลางมันก็คือเอเลี่ยน
ตรงกลางคืออะไรลูก
เอเลี่ยน
เหรอ ว้าว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว โอ้ ไปช่วย ไปช่วย ดึงช่วย เอาตะวันดึงช่วยไหม ตะวันไปดึงช่วยไหม โอ้ ดึงช่วย ดึงช่วย ว้าว ขึ้นมาแล้ว หมีภูก็ขึ้นมาแล้ว มันก็ขึ้นบ้านลมนะคะ ตะวัน โอ้โห มันก็หายเข้าไปในบ้านลมเลย มีเพื่อนเยอะแยะ โอ้โห
เพื่อนตั้งเยอะ ก็วิ่งกลับไป
อุ๊ยตาย เอาตะวันสไลเดอร์แบบใหม่
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love and on the it in his pocket. Dropped it, I dropped it, and on the way I dropped it.
มันเป็นบ้านลมหนอน เนาะ โอ้ น่ารักเหมือน
A little boy, he picked it up and put it in his pocket.
หนอนเลย <laughs> เอา หนอนล้มหนอนล้มหนอนล้ม เอาใหม่
ทำไมหนอนมันทิ้งตัวแรงขนาดนั้นน่ะ
บ้านลมหนอน โอ้ยตกหนอนเลย แต่เป็นรถเฟอร์รารี่เปิดประทุนนะคะ <laughs> มันก็ขึ้นไปแบบพิสดารขึ้นจากด้านหน้าไป <laughs> มันก็ขับรถบึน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 ไปเลย เลย ว้าว อ่า อีกรอบนึง อ่า มาลงอันเล็กบ้าง โอ้ โอ้โห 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 เอาเร็ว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 เอาไหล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  เอาขึ้นฝั่งนี้อ่ะ ว้าว เอาเร็วเร็วเร็วหลบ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  อ่ะ โอ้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  โอ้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  ว้าว กระโดดจ้ำจ้ำจ้ำสองคนกับพี่เลยเอาเอา โอ้โห โอ้ น้องตะวันสีเขียวหมดเวลาแล้วค่ะ โอ้เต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 